สวัสดีครับวันนี้ก็มาพูดคุยกันเรื่องหมัดหมัดมวยมวยอีกครั้งหนึ่งกันนะครับ วันนี้ก็มาพูดถึงกระแสคู่ฮิตคู่ฮอตนะครับในกระแสโลกออนไลน์นี่แรงซะเหลือเกินครับแหมก็ไม่ใช่คู่ไหนครับก็กัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับกับก้องไกลเอนนี่มวยไทยครับแหมก็ถือว่ายอดมวยของมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าครับแหมสำหรับกัปปิตันนี่ขวัญใจครับขวัญใจมหาชนครับยอดมวยกกทคนล่าสุดกับก้องไกลเอนนี่มวยไทย หรือแชมป์มวยรอบอีซูซุคนล่าสุดครับแหมที่บอกว่าฟอร์มมี สิบสี่ สิบห้า ไฟต์นี่ชนะน็อกรวดนะครับแหมก็คู่นี้นี่แฟนมวยโลกออนไลน์นี่ประกบให้เจอกันครับอยากให้เจอกัน คู่นี้นี่ถ้าเจอกันจริงๆนี่ก็น่าดูครับวิกแตกแน่นอนครับเพราะเรียกว่าเป็นมวยที่มวยไฟเตอร์ด้วยกันนะครับแหมเจ้ากัปปิตันนี่ก็เก๋าเกมประสบการณ์นี่สุดยอดครับผ่านมวยดังๆมาโชคโชนครับหรือชื่อเดิมก็คือดีเซลเล็กอูดดอนเมืองครับหรือไอ้หนุ่มซินตึงนะครับฉายาเขาครับปะทะมาหมดแล้วครับปะกรณ์ เอฟ สิบหก พวกยุคเก่าๆแหมเจอมาหมดครับแหมย้อนไปเมื่อ หก เจ็ด แปด ปีที่แล้วนี่เขานี่ก็ถือว่าเบอร์ต้นๆครับแหมนี่ก็ถือว่าตั้งแต่มาอยู่กับเสียโบ๊ทนี่ก็ดีวันดีคืนครับจากเวทใหญ่ๆนี่จากเป็นนักมวยที่ไม่เคยมีกล้ามท้องนี่เดี๋ยวนี้นี่โอ้โหเรียกว่าฟิตจัดครับแหมก็มาอยู่กับเสียโบ๊ทนี่ก็ยังไม่แพ้ใครครับชนะยอดขุนพลสินมนชัยนะครับแล้วก็ชนะฉมวกทองไฟเตอร์มวยไทยและล่าสุดนี้ติดตาเซียนครับแหมก็ชนะนักมวยเงินแสนครับนักมวยรุ่นน้องอย่างแสงมณีสอเทียนโพหรือแสงมณีสอกาแฟมวยไทยแหละครับแหมก็ถือว่าวันนั้นนี่ได้นับด้วยครับเจ้าน็อกก็น็อกได้แต่ไม่ทำครับหัวจิตหัวใจนี่ถือว่าสุดยอดครับส่วนก้องไกลนะครับก็ดีกรีแชมป์มวยรอบอีซูซุนะครับแล้วก็ยอดมวยกกทคนล่าสุดฟอร์มมหาโหดครับ สิบสี่ สิบห้า ไฟต์นี่น็อกรวดมาตลอดครับแหมก็ไฟต์ติดตาเซียนนะครับก็ชนะน็อกคนไม่ยอมคนอย่างเสกสรรอขวัญเมืองครับเป็นการชนะน็อกเสกสรรคนแรกครับแหมที่สามารถน็อกเสกสรรได้ครับก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับแชมป์นี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะครับก็ถือว่าเป็นมวยดาวรุ่งที่น่าจับตามองอีกคนนะครับก็อาวุธหนักแรงทุกลูกครับแหมก็เพิ่งได้รับคู่มวยดุเดือดของเพจมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้านะครับคู่กับเสกสรรนะครับแหมวันนั้นต่อยช่องสามนี่สุดยอดครับความมันครับแหมก็ถือว่าทะลุจอครับถ้าคู่นี้เจอกันนี่ผมมองว่าถ้าจะให้ได้เสียนะครับมุมมองผมนะครับผมอยากให้กัปปิตันนี่ต่อน้ำหนักให้ก้องไกลสักสองปอนด์ครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าต่อหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับแหมเพื่อความได้เสียครับเพราะกระดูกชื่อชั้นการผ่านมวยนี่อยู่ที่กัปปิตันอยู่แล้วครับแหมก้องไกลนี่ก็เพิ่งเป็นดาวรุ่งฟอร์มสดขึ้นมาใหม่นะครับ ก็สองปอนด์นี่คิดว่าน่าจะได้เสียครับราคาไม่ห่างแน่นอนครับก็ หนักเจอ หนักเจอหนักแล้วครับคู่นี้สดเจอเก๋าครับแหมก้องไกลนี่ เจ๋งจริงหรือเปล่าครับแหมเก่งจริงหรือเปล่าถ้าเก่งจริงนี่ต้องผ่านกัปปิตันไปได้ครับส่วนกัปปิตันนี่ไม่ต้องพูดถึงครับประสบการณ์นี่แกเหลือกินเหลือใช้อยู่แล้วครับคู่นี้ถ้าเจอกันสองปอนด์ได้เสียแน่นอนครับไม่คุณก็ผมแหละครับมีน็อกแน่นอนครับ ใครจะน็อกใครก็รอดูเอาละครับนะเสี่ยโบ๊ทก็ไม่มีปัญหาครับกัปปิตันก็พร้อมเจอครับส่วนก้องไกลนี่ก็พร้อมนะครับไม่มีปัญหาอยู่ที่ผู้ใหญ่จะคุยกันครับถือว่าเป็นคู่ฮอตนะครับหลังโควิดแฟนมวยอาจจะได้ชมคู่นี้นะครับหลังสถานการณ์ กลับสู่ภาวะปกตินะครับถ้าคู่นี้เจอกันรับรองวิกแตกแน่นอนครับแต่ถ้าให้ชอบนี่ ก็ยังชอบไปที่ความเก๋าของกัปปิตันนะครับเก๋าเอาอยู่ครับหนักแรงเจอมวยทรงนี้ไม่มีกลัวครับก็ทีเด็ดแปดดาวนี่ให้ล่วงหน้าไปก่อนเลยครับสองปอนด์ไม่มีผลแน่นอนครับ